สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับแอดมินอ้วนน้อยวันนี้นะครับผมมีภาพยนตร์ดราม่าระทึกขวัญสุดจิตตกเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังครับโดยที่มันจะเป็นเรื่องราวของวิตโต้ชายหนุ่มรักสันโดษที่ได้ตัดสินใจนัดพบกับสาวในโลกออนไลน์ทันทีที่วิตโต้ได้เห็นหน้าเธอเป็นครั้งแรกเขาก็ทักทายเธอทันทีด้วยคำพูดที่ว่าเธอดูอ้วนเกินไปทันทีที่สาวเจ้าได้ยินแบบนั้นเธอก็รีบขอตัวกลับบ้านซอนย่าได้บอกกับวิตโต้ว่ายินดีที่ได้รู้จักก่อนที่จะขอตัวกลับบ้านแต่วิตโต้ก็ยังดึงดันที่จะคุยกับเธอเขาบอกกับซอนย่าว่าไหนๆก็นั่งรถมาแล้วเข้าไปข้างในร้านให้เขาเลี้ยงกาแฟสักแก้วไหมวิตโต้ได้แนะนำตัวเองกับซอนย่าว่าเขาเป็นชายโสดที่เป็นเจ้าของกิจการร้านทองเล็กๆและมีพนักงานแก่ๆประจำอยู่ที่นั่นสองคนซอนย่าจึงได้บอกวิตโต้ว่าเธอทำงานเป็นนางแบบอยู่ที่โรงเรียนศิลปะเธออาศัยอยู่กับพี่ชายของเธอสองคนและตอนนี้เธอก็เริ่มรู้สึกอึดอัดแล้วเธอขอตัวกลับได้หรือยังหลังจากนั้นวิตโต้ก็เดินทางไปที่โรงงานหรือร้านทองของเขาพนักงานได้เข้ามาบอกกับวิตโต้ว่าช่วงนี้ทองขายไม่ค่อยได้วิตโต้จึงได้ถามพนักงานว่าแล้วจะให้ฉันแก้ปัญหายังไงถ้าฉันจำเป็นต้องตัดสินใจเรื่องทุกอย่างเองฉันจะจ้างพวกแกมาทำไมกลางดึกคืนนั้นวิตโต้ได้จดบันทึกเกี่ยวกับรูปร่างของซอนย่าเขาคาดคะเนว่าเธอน่าจะหนักประมาณห้าสิบโลก่อนที่วิตโต้จะพึมพำขึ้นมาในใจว่ายังไม่สวยเธอต้องลดน้ำหนักให้ได้มากกว่านี้ถึงจะตรงตามสเปคของเขารุ่งเช้าวันต่อมาวิตโต้ได้เดินทางไปหาซอนย่าที่โรงเรียนเธอกำลังนอนเป็นแบบให้พวกนักเรียนวาดรูปซอนย่ารู้สึกประทับใจในตัววิตโต้ที่มาเซอร์ไพรส์เธอก่อนที่ทั้งคู่จะจบลงที่บนเตียงอย่างเร่าร้อนหลังจากที่เสร็จสมอารมณ์หมายแล้วซอนย่าก็มองไปรอบๆห้องของวิตโต้เธอได้เห็นขวดยาอะไรบางอย่างของวิตโต้จึงทำให้เธอรู้สึกไม่สบายใจและถึงแม้ว่าทั้งคู่จะมีอะไรกันแล้วแต่ก็ดูไม่ค่อยสนิทสนมกันสักเท่าไหร่ในเวลาต่อมาวิตโต้ได้เดินทางไปหาจิตแพทย์เขาบอกจิตแพทย์ว่าเขาอยากหยุดยาในตอนนี้เขากำลังคบหาดูใจกับสาวคนหนึ่งและเขาไม่ต้องการให้เธอมองเขาเป็นคนโรคจิตจิตแพทย์จึงได้บอกวิตโต้ว่าคุณจะบ้าหรือไงการรักษาของคุณจำเป็นต้องพึ่งยาคุณจะมาหยุดกินเองกลางคันแบบนี้ไม่ได้หลังจากนั้นซอนย่าก็แวะมาหาวิตโต้ที่บ้านเธอพยายามจะเอาของขวัญมาเซอร์ไพรส์เขาคืนแต่ทว่าวิตโต้นั้นก็เอาแต่แอบมองซอนย่าโดยที่ไม่ยอมออกมาต้อนรับเธอให้เธอเข้าบ้านซอนย่าได้ยืนรออยู่นานจนกระทั่งเธอเดินจากไปแล้วทิ้งของเอาไว้ที่หน้าบ้านของวิตโต้วิตโต้จึงได้เปิดประตูออกไปเอาของของซอนย่าเขารู้สึกดีใจมากที่ได้ผ้าพันคอเป็นของขวัญก่อนที่วิตโต้จะหักห้ามใจตัวเองแล้วบอกว่าซอนย่ายังไม่ใช่คนที่ใช่สำหรับเขาเธอต้องผอมกว่านี้เพื่อที่จะเป็นเจ้าสาวของเขาในอนาคตในตอนนี้วิตโต้มีความรู้สึกขัดแย้งกันในใจ เขาเองก็เตรียมดอกไม้เอาไว้ให้ซอนย่าเหมือนกัน แต่เขาก็ไม่กล้าให้เธอจนกระทั่งดอกไม้แห้งเหี่ยว ใจของวิตโต้นั้นพยายามเตือนตัวเองว่าเขาจะมอบความรักให้ แก่ผู้หญิงเพียงคนเดียวที่เขาถูกใจเท่านั้น ซึ่งตอนนี้ซอนย่ายังไม่ใช่และเขาต้องทำบางอย่างกับเธอ หลังจากนั้นวิตโต้จึงได้เดินทางไปหาซอนย่า ทั้งสองคนได้พูดจาสานสัมพันธ์กันมากขึ้นเรื่อยๆ ก่อนที่วิตโต้จะชักชวนซอนย่าไปดูโรงงานทองของเขา พนักงานสองคนที่ประจำการอยู่ที่นี่ทำงานมาตั้งแต่รุ่นพ่อของวิตโต้ พวกเขาได้พูดแซวซอนย่าเรียกเธอว่ามาดามหรือเจ้านายคนใหม่ หลังจากที่สานสัมพันธ์กันได้ไม่นาน วิตโต้ก็ได้จัดการใช้เงินของเขาซื้อบ้านหลังใหม่ แล้วชักชวนซอนย่าให้ย้ายไปอยู่ด้วยกันกับเขา แต่ทว่าซอนย่านั้นก็ปฏิเสธวิตโต้ไป เธอบอกกับวิตโต้ว่ามันเร็วเกินไปและเธอจำเป็นต้องดูแลพี่ชายด้วย วิตโต้จึงได้ตะคอกเสียงใส่ซอนย่าว่า รู้ไหมว่าฉันต้องจ่ายเงินไปเท่าไหร่เพื่อที่จะได้บ้านหลังนี้มา ซึ่งถ้าเธอปฏิเสธฉัน เธอจะต้องเป็นคนจ่ายค่าปรับเองทำให้ซอนย่านั้นไม่มีทางเลือกจึงจำใจต้องย้ายมาอยู่กับวิตโต้ ในขณะที่ซอนย่ากลับมาที่บ้านเพื่อที่จะเก็บข้าวของ วิตโต้ก็ได้เข้าไปคุยกับพี่ชายของเธอโดยบอกกับพี่ชายว่า เขาจะคอยดูแลซอนย่าเป็นอย่างดีไม่ต้องเป็นห่วง แต่ทว่าพี่ชายของซอนย่าก็บอกว่าเขาไม่เห็นด้วย เขาบอกว่าเขายังไม่รู้จักวิตโต้มากเท่าที่ควร แต่ถึงกระนั้นแล้วเขาก็เคารพในการตัดสินใจของน้องสาว ในขณะที่วิตโต้กับซอนย่าไปว่ายน้ำที่สระว่ายน้ำ วิตโต้ก็พยายามพูดกล่อมซอนย่าว่าเธอดูอ้วนเกินไป ซอนย่าจึงเทียบรูปร่างของตัวเองกับสาวสวยในชุดบิกินี่ ก่อนที่เธอจะพบว่ามันจริงอย่างที่วิตโต้พูด หลังจากนั้นซอนย่าก็เริ่มเข้าคอร์สลดน้ำหนักทันที เธอกินมังสวิรัติไม่กินเนื้อสัตว์ แถมยังจำกัดแคลในการกินต่อมื้ออีกด้วย ในที่สุดแล้วซอนย่าก็สามารถทำได้สำเร็จ ในตอนนี้น้ำหนักตัวของเธอลดลงมาจนเหลือ ห้าสิบเอ็ด ซึ่งเป็นสัดส่วนที่ซอนย่าดูพึงพอใจมาก แต่ทว่าวิตโต้กลับไม่ได้คิดแบบนั้น เขามองว่าซอนย่ายังลดน้ำหนักได้ไม่ถึงในจุดที่เขาต้องการ ภาพที่ตัดกลับมาที่ร้านทองของวิตโต้ ในตอนนี้สินค้าของเขาแต่ละชิ้นแทบขายไม่ออก เพราะว่าการดีไซน์เครื่องประดับของวิตโต้นั้นไม่ถูกใจคนซื้อ พนักงานจึงได้บอกวิตโต้ว่าเราควรหันกลับไปทำกำไรขายดีแบบพ่อของเขาจะดีไหม แต่ทว่าวิตโต้ก็ยังดึงดันที่จะขายทองของเขาต่อไป เขาบอกว่าเขาจะรอจนวินาทีสุดท้าย ซึ่งถ้ามันขายไม่ได้จริงๆค่อยหลอกมันเป็นกำไร ยังไงทองก็คือทองวันยังค่ำไม่ต้องกลัวไปหรอกน่าซอนย่ายังคงทำงานเป็นนางแบบที่โรงเรียนศิลปะ เธอรู้สึกไม่ค่อยดีที่บรรดาเด็กนักเรียน ต่างพากันวาดรูปเธอที่เหลือแต่เนื้อหุ้มกระดูก ทางด้านของวิตโต้นั้นเขาก็ได้ถูกลูกค้ากดราคาอย่างหนัก เขาตั้งใจจะขายทองของเขาในราคา เจ็ด ยูโร แต่ทว่าลูกค้าต้องการซื้อที่ราคาแค่ สาม ยูโรเท่านั้น เปาโลได้บอกกับวิตโต้ว่าจะขายหรือไม่ขาย เพราะในเมืองแห่งนี้ไม่ได้มีร้านทองของแกร้านเดียว วิตโต้จึงจำใจต้องขายทองของเขาในราคา สาม ยูโรเท่านั้น หลังกลับมาถึงบ้าน ซอนย่าได้บอกข่าวดีกับวิตโต้ว่า ตอนนี้น้ำหนักตัวของเธอลดลงมาเหลือ ห้าสิบ แล้วนะ ฉันพร้อมที่จะเป็นเจ้าสาวของคุณได้แล้วหรือยัง แต่ทว่าวิตโต้นั้นก็บอกว่าเขาไม่เชื่อ เขาประเมินจากสายตาแล้วเธอดูอ้วนมากกว่าเดิมด้วยซ้ำ หลังจากนั้นวิตโต้ก็เดินทางไปที่ร้านตาชั่งและถามเจ้าของร้านว่า ตาชั่งร้านของเขาโกงได้หรือเปล่า เจ้าของร้านจะได้บอกว่าได้ แต่มันเป็นเรื่องที่โคตรยาก คนธรรมดาไม่สามารถทำได้ยกเว้นแต่จะเป็นผู้เชี่ยวชาญเท่านั้น หลังจากนั้นวิตโต้ก็กลับบ้านพร้อมกับตาชั่งตัวใหม่ เขาพบว่าคุกกี้ที่เขาเก็บเอาไว้ได้หายไป เขาได้เค้นถามซอนย่าว่าได้แอบกินไปหรือเปล่า ก่อนที่เขาจะตวาดใส่ซอนย่าว่าอีอ้วน ผมผอมแบบนี้มึงไม่ชอบหรือไง ซอนย่าจึงได้ยอมรับสารภาพว่าเธอกินคุกกี้เข้าไป แต่เป็นเพราะว่าเธอหิวมากและเธอต้องใช้ร่างกายในการทำงาน ในตอนนี้ที่โรงเรียนทุกคนต่างพากันบ่นเธอ ว่าซอนย่าผอมเกินไปเกินกว่าที่จะเป็นนางแบบได้แล้ว แต่ทว่าวิตโต้ก็ไม่ยอมฟังอะไรทั้งนั้น เขายื่นคำขาดกับซอนย่าว่าห้ามแอบกินอะไรอีก ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วซอนย่าจะไม่มีวันได้เป็นเจ้าสาวของเขาอีกต่อไป หลังจากนั้นวิตโต้ก็เดินทางไปพบจิตแพทย์ของเขา เขาระบายความอัดอั้นตันใจกับหมอว่าทำไมซอนย่าถึงไม่ยอมทำตามที่ตัวเองรับปากเอาไว้ หมอจึงได้บอกวิตโต้ว่าบนโลกใบนี้ไม่เคยมีอะไรที่ perfect วิตโต้เองก็อาจจะไม่ได้ perfect ในสายตาของซอนย่าเช่นกัน ซึ่งวิตโต้ก็พยายามเถียงต่อไปว่า แต่เธอรับปากแล้วว่าเธอจะลดน้ำหนักให้ได้ หมอจึงได้ถามวิตโต้สั้นๆว่าแล้วมันเป็นความต้องการของใคร วิตโต้ก็กระอักกระอ่วนที่จะตอบก่อนที่เขาจะบอกหมอว่า จริงๆแล้วมันเป็นความต้องการของพวกเราทั้งคู่ ผมอยากได้เจ้าสาวในฝันของผม ส่วนซอนย่าจะเป็นนางแบบก็จำเป็นต้องผอมอยู่แล้ว ในตอนนี้น้ำหนักของซอนย่าได้ลดลงมาจนเหลือ สี่สิบแปด ร่างกายของเธอนั้นซูบผอมจนเห็นกระดูกแล้ว เธอพยายามเลือกซื้อเสื้อผ้าเป็นชุดชีฟองแบบหลวมๆ เพื่อทำให้เธอไม่ดูผอมกระหร่องจนมากเกินไป แต่ทว่าวิตโต้กลับไม่ถูกใจสิ่งนี้ เขาได้บอกเจ้าของร้านว่าเอาเสื้อผ้าทั้งหมดที่ซอนย่าเลือกไปคืน แล้วจัดชุดดำแบบรัดรูปมาให้ซอนย่าแทน ซอนย่าได้มองดูเรือนร่างของตัวเองในกระจกก่อนที่เธอจะน้ำตาไหลซึมออกมา แต่เมื่อวิตโต้ได้เห็นซอนย่าในชุดรัดรูป เขาก็รู้สึกพึงพอใจเป็นอย่างมาก และเอ่ยปากชมซอนย่าว่าเธอสวย ซอนย่าที่ได้ยินแบบนั้นก็ร้องไห้ออกมาด้วยความอึดอัดใจ ทำให้คนขายเสื้อผ้าตกใจจนต้องรีบมาปลอบใจเธอ ทุกๆวันวิตโต้จะต้องคอยอาบน้ำให้กับซอนย่า เพราะว่าตอนนี้เธอทั้งผอมและไร้เรี่ยวแรงไปแล้ว เมื่อเงินขาดมือวิตโต้จะได้ย้อนกลับมาทำการค้ากับเปาโล แต่ทว่าเปาโลก็บอกกับวิตโต้ว่าเขาผิดนัดหลายครั้งแล้ว เปาโลได้บอกกับวิตโต้ว่าเขาจะไม่รับซื้อทองจากวิตโต้ นายควรรักษาเวลาให้มากกว่านี้นัดแล้วต้องเป็นนัด ถ้านายเป็นนักธุรกิจที่ไม่น่าเชื่อถือก็จะไม่มีใครคบค้าสมาคมด้วย วิตโต้ได้อ้อนวอนเปาโลว่าเขาจำเป็นต้องใช้เงิน ให้โอกาสเขาแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวจะได้ไหม แต่ทว่าเปาโลก็ปฏิเสธเขาและบอกกับวิตโต้ว่า ฉันคงทำการค้ากับนายต่อไปไม่ได้ และฉันรู้สึกอึดอัดกับพฤติกรรมของนายแบบสุดๆ การขาดอาหารของซอนย่าทำให้กระทบกระเทือนสมองของเธอเรื่องของความทรงจำ เธอหยิบข้าวของให้เพื่อนร่วมงานแบบผิดๆถูกๆ ก่อนที่เธอจะเดินออกมาจ้องมองสายน้ำด้วยแววตาที่เลื่อนลอย เมื่อเห็นว่าซอนย่าลดน้ำหนักช้าลง วิตโต้จึงได้จัดการเก็บของกินทุกอย่างให้พ้นจากมือเธอ หลังจากนั้นพนักงานของวิตโต้ทั้งสองคนก็ได้มาลาออกกับเขา ทั้งคู่ได้บอกความจริงกับวิโต้ด้วยความหวังดีว่าเขาเป็นเจ้านายที่น่าอึดอัดเลยอยู่ด้วยไม่ได้ซึ่งแตกต่างจากพ่อของวิโต้ที่ดีกว่านี้มากวิโต้จึงทำทีท่าไล่พนักงานของเขาโดยบอกว่าพวกแกอยากไปก็เชิญแต่ฉันจะจ่ายเงินให้ทีหลังในจังหวะเดียวกันซอนย่าได้แอบเปิดตู้เย็นและคว้าเอาขนมปังออกมากินด้วยความหิวโหยวิโต้ได้ตัดสินใจขายเครื่องมือทำมาหากินของเขาในราคาทั้งหมดทั้งสิ้น สี่พันห้าร้อย ยูโรซึ่งแน่นอนว่านั่นไม่มากพอที่จะทำให้เขาอยู่ได้ชั่วชีวิตวิโต้ที่เครียดจัดได้อาละวาดใส่ซอนย่าโดยเขาบอกกับเธอว่าตั้งแต่คบเธอมาชีวิตของเขามีแต่ตกต่ำหลังจากนั้นวิโต้ก็อารมณ์แปรปรวนและชักชวนซอนย่าไปเที่ยวแต่ทว่าซอนย่าก็ได้เป็นลมในไนท์คลับเพราะว่าเธอไม่มีแรงคนที่อยู่ในไนท์คลับซึ่งเป็นหมอได้เข้ามาดูอาการของซอนย่าเขาบอกได้ทันทีเลยว่าซอนย่าป่วยเป็นโรคขาดสารอาหารเจ้าของไนท์คลับตั้งใจจะพาตัวซอนย่าไปส่งโรงพยาบาลแต่ทว่าวิโต้ก็เข้ามาขวางเอาไว้และพยายามจะมีเรื่องวิโต้ได้บอกทุกคนว่าใครก็แตะผู้หญิงของเขาไม่ได้ก่อนที่ซอนย่าจะพยุงตัวเองขึ้นมาเธอบอกทุกคนทั้งน้ำตาว่าเธอไม่เป็นอะไรหลังจากนั้นซอนย่าได้แวะมาหาพี่ชายของเธอที่บ้านทันทีที่พี่ชายได้เห็นหน้าซอนย่าเขาก็รู้ได้ทันทีเลยว่าน้องสาวของเขากำลังมีเรื่องอึดอัดใจพี่ชายของซอนย่าจึงได้บอกเธอว่ามีเรื่องอะไรก็ระบายมาให้หมดหลังจากนั้นวิตโต้ก็ทำการล้างเตาหลอมทองของเขาจนกระทั่งเขารวบรวมเศษทองมาได้สองก้อนวิตโต้จึงได้ตัดสินใจขายทองจำนวนนั้นเพื่อพาตัวซอนย่าเที่ยวเขาได้บอกกับซอนย่าว่า สี่สิบ กิโลเท่านั้นถ้าหากว่าซอนย่าลดน้ำหนักได้ สี่สิบ กิโลเธอก็จะกลายเป็นเจ้าสาวของเขาโดยสมบูรณ์แบบวิตโต้ได้บอกซอนย่าว่าคาดคะเนด้วยสายตาตอนนี้ซอนย่าน่าจะหนักประมาณ สี่สิบห้า กิโลเหลืออีกแค่ ห้า กิโลเท่านั้นความฝันของเธอก็จะกลายเป็นจริงกลางดึกคืนนั้นซอนย่าที่หิวมากจึงแอบมาเปิดตู้เย็นเธอพบว่าวิตโต้นั้นได้ทำการเอาของกินไปซ่อนเอาไว้หมดแล้วซอนย่าได้เห็นภาพหลอนว่าหัวหอมเป็นน่องไก่เธอจะได้กัดกินมันวันเวลาได้ผ่านไปในตอนนี้น้ำหนักตัวของซอนย่าได้ลดลงมาจนเหลือ สี่สิบสอง กิโลแล้วเธอปราศจากเรี่ยวแรงและเหี่ยวแห้งเหมือนคนใกล้จะตายแต่ทว่าวิตโต้นั้นก็ไม่สนใจและปล่อยให้เธอลดน้ำหนักต่อไปเมื่อน้ำหนักของซอนย่าใกล้จะถึง สี่สิบ กิโลแล้ววิตโต้จึงได้พาตัวเธอไปที่ร้านอาหารเพื่อเลี้ยงฉลองล่วงหน้าวิตโต้ได้ทำการสั่งพาสต้าเนื้อมากินฉลองโดยมีซอนย่ากลืนน้ำลายดังเอื้อกเพราะความหิวโหยสิ่งที่ซอนย่ากินได้ในแต่ละวันนั้นก็คือสลัดผักจานเดียวเท่านั้นมีเพื่อนเก่าของวิตโต้ได้เดินเข้ามาทักทายเขาก่อนที่จะชักชวนวิตโต้ให้ไปร่วมโต๊ะด้วยทันทีที่พาสต้าเนื้อของวิตโต้มาเสิร์ฟซอนย่าที่อดใจไม่ไหวจึงได้จัดการตักกินชิ้นเนื้อเธอจ้วงกินพาสต้าของวิตโต้เข้าไปอย่างคนตายอดตายอยากวิตโต้ที่ได้เห็นแบบนั้นจึงได้เข้ามาห้ามเธอทันทีแต่ทว่าซอนย่ากลับยกจานหนีแล้วเดินเข้าไปกินต่อในครัววิตโต้ได้เดินตามมาและด่าซอนย่าว่าสันดานไม่เคยเปลี่ยนแกจำไม่ได้แล้วหรือไงว่าวันหนึ่งกินได้เท่าไหร่ถ้าทำแบบนี้ทุกอย่างที่ทำมาก็สูญเปล่าซะหมดวิตโต้พยายามลากตัวซอนย่าออกไปจากครัวแต่ทว่าซอนย่าในตอนนี้ก็สติแตกไปแล้วเธอตะโกนบอกพ่อครัวว่ากูขอเพิ่มวิตโต้ได้ลากตัวซอนย่ามาที่บ้านและบอกให้เธอแก้ผ้าเขาบอกให้เธอพิจารณาความอ้วนของตัวเองเขาเปิดเผยความจริงว่าเขาเก็บอาหารไว้ที่ไหนทำไมซอนย่าถึงไม่เห็นแต่ในเมื่อซอนย่าละเมิดกฎแล้วเขาก็ไม่จำเป็นที่จะต้องปกปิดเธออีกต่อไป วิตโต้ได้จัดการปาอาหารใส่ซอนย่าและบอกเธอว่าแดกเข้าไปซะ เขาบอกกับเธอต่อไปว่ามึงจะไม่มีวันได้เป็นเจ้าสาวของกูจำใส่หัวเอาไว้ซะทำให้ซอนย่ายืนตัวสั่นด้วยความหวาดกลัวและเสียใจ เธอน้ำตาไหลออกมาโดยมีวิตโต้ตะคอกใส่หน้าเธอ วิตโต้ได้ถามกับซอนย่าว่าจะให้ฉันทำยังไงกับเธอดี เธอยังอยากอยู่กับฉันหรือจะให้ฉันปล่อยเธอไป ซอนย่าพยักหน้ารับว่าเธอไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว แต่ทว่าวิตโต้ก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้ ฉันมอบทุกสิ่งทุกอย่างของฉันให้กับเธอ ทุ่มเททั้งเงินทองและเวลาเพื่อทำให้เธอมาอยู่ตรงจุดนี้ ฉันจะไม่มีทางปล่อยเธอไปไม่ว่าจะยังไงก็ตาม และถึงแม้เธอจะหนีฉันไปฉันจะตามหาตัวเธอให้เจอ วิตโต้ยืนยันเสียงแข็งว่าเขาจะลดน้ำหนักซอนย่าให้ถึง สี่สิบ กิโลให้ได้ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม ซอนย่าจึงใช้โอกาสที่เผลอหยิบท่อนเหล็กมาฟาดใส่หัวของวิตโต้ เขาล้มลงกระแทกพื้นจนเลือดอาบล่าง วิตโต้ได้พูดกับตัวเองเป็นครั้งสุดท้ายว่า เขาไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เขาคิดมาทั้งหมดจะผิดพลาดขนาดนี้ เขาคิดว่าซอนย่ากับเขาน่าจะมีจุดมุ่งหมายเดียวกันแท้ๆ เขาไม่โทษซอนย่าที่เธอทำไม่ได้ และโทษตัวเองที่คิดผิดมาตั้งแต่แรก ก่อนที่วิตโต้นั้นจะสิ้นใจก็เป็นอันจบภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับภาพยนตร์รักสุดโรแมนติกที่ผมเอามาเล่าให้ฟัง หวานซึ้งและตราตรึงใจกันมากเลยใช่ไหมล่ะครับ ดูไปก็สงสารซอนย่าไปและคอยเอาใจช่วยเธอ ว่าทำไมเธอถึงต้องทนอยู่กับคนบ้าอย่างวิตโต้ด้วย โดยที่ตัวหนังนะครับใช้ชื่อเรื่องว่า First Love ซึ่งนั่นหมายถึงที่เป็นความรักครั้งแรกของพวกเขาทั้งคู่ คนหนึ่งอยากได้เจ้าสาวในฝันตามที่เขาปรารถนาเอาไว้ ส่วนอีกคนก็อยากเติมเต็มคนรักให้มีความสุข จึงทำให้เกิดเรื่องราวความรักสุดวิปลาสแบบนี้ขึ้นมา โดยที่ตลอดทั้งเรื่องเราจะได้เห็นความเห็นแก่ตัวของวิตโต้ ความดื้อรั้นความไม่ยอมฟังใคร และที่สำคัญที่สุดความมั่นใจในตัวเอง เขาโทษทุกคนที่ผ่านมาในชีวิตของเขาว่าเป็นคนผิด และทำให้เขาต้องมาตกระกำลำบากแบบนี้ กว่าที่วิตโต้จะคิดได้ ก็ตอนที่เขากำลังจะตายนั่นแหละครับ เขาเพิ่งจะโทษตัวเองเป็นครั้งแรกตลอดทั้งเรื่องว่าเขาคิดผิด และถ้าเขารู้จักตัวเองได้เร็วกว่านี้ หรือฟังคำทัดทานของคนอื่นบ้าง ชีวิตรักของวิตโต้และซอนย่านั้นคงไม่จบลงแบบนี้ นี่มันเป็นรักครั้งแรกที่ช่างเจ็บปวดจิตตกและหดหู่เสียเหลือเกิน ก็จบกันแล้วครับสำหรับคลิปเล่าภาพยนตร์เรื่อง